Hello student สวัสดีนักเรียนระดับชั้นเกรด 2 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher ดารณีเช่นเคยในรายวิชานาฏศิลป์ไทย ในวันนี้เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ในเรื่องของหลักในการชมการแสดง ซึ่งเราจะมาต่อในหัวข้อที่ 3 และหัวข้อที่ 4 กันค่ะ Are you ready? I think we can start now. Let's go! หัวข้อที่ 3 มารยาทในการชมการแสดง ข้อที่ 1 ศึกษาสูจิบัตรเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแสดงที่เราจะไปรับชม หรือการแสดงที่เรากำลังจะรับชม ข้อที่ 2 แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่ที่เราไป ข้อที่ 3 ไปถึงสถานที่ก่อนเวลาการแสดงจะเริ่มต้นขึ้น ข้อที่ 4 นั่งตามหมายเลขที่ระบุไว้ตามที่นั่งของตนเอง โดยดูหมายเลขจากบัตรที่เราซื้อตั๋วเข้าชมให้ตรงกับเก้าอี้นะคะที่ทางสถานที่ได้จัดไว้ให้ ต่อไป ข้อที่ 5 ไม่เยาะเย้ยหรือล้อเลียนผู้แสดง ถือเป็นการบั่นทอนจิตใจนะคะ ลดกำลังใจของผู้แสดง ข้อที่ 6 มีอารมณ์ร่วมในการแสดง หรือปล่อยอารมณ์ความรู้สึกให้อินไปกับการแสดง ให้อินไปกับการสื่อของนักแสดงนั่นเอง ข้อที่ 7 ปรบมือแสดงความชื่นชมต่อผู้แสดง ถือเป็นการให้กำลังใจผู้แสดง ข้อที่ 8 นำข้อคิดที่ได้รับจากการรับชมการแสดงนั้นๆ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทย มีด้วยกัน 6 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 ผู้ชมได้ทราบท่ารำในการแสดง ข้อที่ 2 มีความรู้ด้านดนตรีไทย ข้อที่ 3 ได้รับความรู้ด้านศิลปะในแขนงต่างๆที่ใช้ในการแสดง หรือเกี่ยวกับการแสดง ข้อที่ 4 ได้รับความเพลิดเพลิน ข้อที่ 5 เป็นผู้ที่มีจิตใจแจ่มใส มีอารมณ์สุนทรี และข้อที่ 6 ได้รับคติสอนใจจากเรื่องราวและบทร้องในการแสดงค่ะ ต่อไปมาช่วยกันสรุปนะคะในเรื่องของหลักในการชมการแสดง การจัดการแสดงนาฏศิลป์ในแต่ละครั้ง ผู้แสดงและผู้ชมควรรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ อีกทั้งผู้ชมควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักการชมการแสดง และมารยาทของการชมการแสดง ซึ่งการมีมารยาทที่ดีนั้น มีส่วนช่วยสนับสนุนนาฏศิลป์ไทยให้คงอยู่สืบไปได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปในส่วนของหลักในการชมการแสดง Teacher หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับ Student นะคะ เวลาที่ Student มีโอกาสได้ไปชมการแสดงต่างๆ หรือแม้แต่การแสดงนาฏศิลป์ เพื่อให้ได้ประโยชน์และความรู้สูงสุดนั่นเองค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลความรู้ดีๆ จากคุณครูพี่เฟิร์น และในสัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ See you next time. Goodbye.